สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยน Solid State ของโน้ตบุ๊กให้ทุกคนดูกันนะครับ ในขั้นตอนแรกของการเปลี่ยน Solid State นะครับ เราก็ต้องแกะตัวกรอบของคอมพิวเตอร์ออกมากันก่อนนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยว ขั้นแรกเราต้องปลดแบตออกมาแบบนี้ แล้วสังเกตว่ามันจะมีน็อตอยู่นะครับ ตรงนี้มีสัญลักษณ์ฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็ มีน็อตอยู่จุดนี้กับจุดนี้นะครับ เดี๋ยวถอดตัวฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าออกมาแล้วจากนั้นเดี๋ยวเอาไปโคลนให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวใหม่มาใส่ครับ ซึ่งตัวใหม่เราอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์เป็น solid state นะครับ แบบ1 เทราไบต์เดี๋ยวให้ดูในกล้องนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือซีลยังไม่ได้แกะนะครับ เวลาซื้อมาซีลต้องยังไม่ได้แกะนะครับ ประมาณนี้ โอเคขั้นแรกมาแกะกันก่อน ตรงนี้คือน็อตของตัวล็อกฮาร์ดดิสก์นะครับผม แล้วก็ จะมี ตัวนี้กับตัวนี้ที่ล็อกฝาของเครื่องไว้เรามาแกะกันก่อน ซึ่งในโน้ตบุ๊กแต่ละรุ่นมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ อยู่ที่ว่าทุกคนใช้โน้ตบุ๊กรุ่นไหนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรุ่น Dell Precision M4800 นะครับโอเค ทีนี้เราก็สไลด์ ของตัว กรอบฝาด้านหลังออกได้เลย ก็แกะออก ไปวางไว้ก่อน โอเคครับทีนี้ลองสังเกตนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ตัว H นะครับ หรือว่าบางรุ่นจะเป็นรูปของฮาร์ดดิสก์แบบนี้เลย หรือว่าลองศึกษาในคู่มือกันดูได้นะครับ ว่าจะมีน็อตตัวไหนบ้าง ซึ่งถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ตัว H นี่คือจะเป็นน็อตของฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็มีน็อตยึดตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ โอเค มาแกะกันเลย เราก็ต้องแกะ ตัวฮาร์ดดิสก์ออก มี4ตัว <laughs> มีการติดขาตั้งกล้องด้วย ไม่ใช่ติดขาตั้งกล้อง ติดอาร์มกล้อง <laughs> โอเค โอเค อันนี้เราถอดน็อตของฮาร์ดดิสก์ครบ4ตัวแล้วนะครับ 1 2 3 4 ก็จะมีตรงนี้1ตัวสำหรับของรุ่นนี้เอาไว้เป็นตัวล็อก โอเค แล้วก็ถอดตรงนี้1ตัว แล้วแยกน็อตไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าน็อตแต่ละตัวมันจะขนาดไม่เท่ากัน แยกไว้ให้ดี โอเค จากนั้นมันจะให้สไลด์ใช่ไหมครับ แล้วก็สไลด์ออกมา ชึบ ฮาร์ดดิสก์ก็จะหลุดออกมาแบบนี้ครับ นี่ก็จะเป็นถาดฮาร์ดดิสก์ของรุ่นนี้ เดี๋ยวให้กล้องตรงนี้ดูด้วยนะครับ มันจะเป็นถาดแบบนี้ กล้องโฟกัสไหม โอเค แบบนี้นะครับผม สังเกตว่ามันจะมีเหมือนเป็นตัวยึดของ Solid State ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นกรอบแบบใส่เข้าไปเฉยๆนั้น แล้วก็เอาออกมาได้เลย เพราะว่ามันไม่ใช่แบบน็อตนะครับ โอเค ก็เอามันออกมา โอเค หนึ่ง ก็ตามนี้ ด้านนี้จุดหนึ่ง สอง แล้วก็ออกมาอย่างนี้นะครับ ดึงตัวเก่ามาเลย ตรงนี้เป็นต้องสังเกตให้ดีว่ามันไม่ใช่น็อตนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่น็อต ดังนั้นเราเอาออกมาได้เลยนะครับ บางรุ่นจะเป็นน็อต ดังนั้นก็ต้องถอดน็อตออกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะตัวเก่าก็จะออกมาแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถาดนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ตัวใหม่เข้าไปได้เลย แต่ทีนี้ก็คือเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปโคลนกับโปรแกรมนะครับผม โอเค ทีนี้ได้ฮาร์ดดิสก์กันออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะฮาร์ดดิสก์ Solid State อีกลูกหนึ่ง ตามนี้ มา เดี๋ยวเปิดกล้องข้างบนแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะ Solid State อันใหม่ของเรากันเลยนะครับ เป็นของ Seagate นะ แบบนี้ 1 เทนะครับผม ซีลยังไม่โดนแกะนะครับ เวลาซื้อมาใหม่ซีลไม่โดนแกะ โอเค ใช้คัตเตอร์โอเค แล้วก็แกะออกมา ปึ๊บ เนี่ยครับ solid state แล้วก็ ทีนี้ในกล่องก็จะเป็น พวกคู่มือนะครับ ตามนี้ เราได้ อันนี้แล้วนี่คือ solid state ของใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้ตัวเดิมของเราสังเกตว่าต้องเป็นขนาดเท่ากัน ซึ่งอันนี้จะเป็นขนาด 2.5 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราให้กล้องนี้ดู นะครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาโคลนฮาร์ดดิสก์กันนะครับ ก็คือผมจะใช้โปรแกรมของ SUS นะครับ เป็น SUS to do Backup Software นะครับ มันเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาเลย ใส่อีเมลลงไปนะครับ ตามนี้แล้วก็จากนั้น เราก็กดดาวน์โหลดมา ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยครับ ผม เรียบร้อย install ฟรีครับผม ปิดหน้านี้เลย แล้วก็รอ install ให้เสร็จ ทีนี้ก็คือถ้าทุกคนจะโคลนนะครับ ทุกคนจะต้องเชื่อมต่อ solid state ทั้ง 2 ตัวเข้ากับคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าบางคนที่จะอัปเกรดเฉยๆ ก็ไม่จำเป็นต้องโคลนก็ได้นะครับผม เราต้องเช็คเพราะว่า solid state รุ่นใหม่ ที่เราเพิ่งซื้อมานะครับ มันจะยังไม่มีเนี่ยครับ มันจะต้อง format ก่อน ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ format ยังไม่ทำอะไรกับมันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะโคลนทีเดียว ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ คือเราก็รอไปก่อน รอโปรแกรมติดตั้งสักครู่ครับ โอเค ติดตั้งไวมาก Start now เลยครับ โอเค นี่ก็คือขึ้นว่าเสร็จแล้วเราก็รอมันแป๊บหนึ่ง กด later ครับ เพราะว่ายังไม่มีlicense ทีนี้ กด don't show again แล้วกันครับ โอเค มาโคลน กดตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ นั่นคือ disk partition clone นะครับผม เราเลือก hard disk ของเรา นะครับ hard disk 3 ก็คือตัวที่เราต้องการจะโคลนนะครับ แล้วก็เป้าหมายไปที่ hard disk 4 นะครับ hard disk 4 advanced option ได้ไหม optimize for SSD นะครับ create portable อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ sector by sector ก็คืออยู่ที่ว่า คืออันนี้คือเรากำลังจะโคลนจากลูกเล็กไปลูกใหญ่ ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องติ๊กก็ได้นะครับ โอเค next มาจัดสรรอะไรให้เรียบร้อย เห็นสังเกตว่า hard disk ลูกเก่าผมมันจะมี แค่ 3 นะ 3 partition เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น drive C drive D โอเค ตามนี้ก็คือตามที่มันเลือกให้เลย proceed ครับ ทีนี้เราก็รอครับผม
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย
โอเคครับ
มันพยายาม
ผ่านไป 5 นาทีกว่าแล้ว ตอนแรกมันขึ้นแค่ 3 นาทีนิดๆเอง ตอนนี้ขึ้นไป 4 นาทีแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรารอกันต่อไปครับ
ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เคย
นี่ผ่านไป 20 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาเพิ่มขึ้นมาเลยเป็น 10 นาที 59 ไม่รู้จะถึง 11 ไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรารอกันต่อไปนะครับ อ่ะขึ้นมา 11 แล้วครับ ตอนนี้มารอกันต่อครับผม fast forward เลยครับ
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเกยตื้นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้
โอเคครับ หลังจากที่เรากลับมาจากการไปโคลนฮาร์ดดิสก์กันมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือฮาร์ดดิสก์ของลูกทุกอย่างที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ลูกนี้นะครับ solid state นะครับ จากลูกนี้นะครับ ก็คือมาอยู่ใน solid state อันนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบ solid state เข้าโน้ตบุ๊กกันเลยนะครับ กล้องนี้นะครับ เรามาใส่ให้เหมือนเดิมตอนประกอบก็คือ เอาฝั่งด้านที่เป็น contact นะครับ ใส่ให้ตรงกับ contact ในเครื่องนะครับ ดูผ่านกล้องนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อนด้านหนึ่ง เนื่องจากเป็นตัวล็อกนะครับ แล้วก็ให้ตัวล็อกมันลงนะครับผม พอตัวล็อกลงแล้ว แล้วก็กดอีกฝั่งลงไป มันจะเข้าล็อกแบบนี้นะครับ เข้าเรียบร้อย ทีนี้ก็ดูเราใส่ด้านนี้ เวลาเราถอดด้านนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราใส่เราก็ใส่เหมือนเดิม ใส่เข้าแบบนี้ ถ้าใส่ถูกต้องมันต้องเข้าพอดีนะครับชึบ เลื่อนสลักนิดนึงเข้าไป ชึบ โอเคครับล็อกเครื่องจะแนบแบบนี้เลย จะต้องเสียบเข้านะครับถ้าสมมุติว่าเสียบไม่เข้าแสดงว่าใส่ฮาร์ดดิสก์ผิดทางนะครับจะต้องแกะออกมาอย่าดันเข้าไปนะครับไม่งั้นมันอาจจะเสียได้นะครับโอเคงั้นเรามาใส่ น็อตกลับเลยนะครับ ก็คือเอาฝาออกก่อน ก็คือเมื่อกี้ตอนระหว่างรอผมก็ปิดฝาไว้นี่แหละ <laughs> โอเคมีน็อตยึดฮาร์ดดิสก์4ตัวนะครับโอเคเรามาใส่ทีละตัว ตัวที่ไขยากที่สุดก่อนเพราะว่ามันจะติด ตัวแฮนด์ของกล้องนี่แหละกล้องสั่นเลยทีเดียว โอเค ตัวหนึ่งครับ ขันยึดแบบนี้ไว้ก่อน เรียบร้อยครับก็คือตอนนี้เรายึดฮาร์ดดิสก์ทั้งหมด4ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ทีนี้มายึดตัวสลักครับ ทีนี้ก็คือ เรียบร้อย ทีนี้ปิดกรอบนะครับผม ใส่กรอบให้เข้าร่องของมันก่อนโอเคสไลด์เข้ามานิดนึง ชึบ ตัวล็อกล็อกแล้วรูน็อตตรงนะครับแล้วก็เริ่มใส่น็อตเลย ขันให้เรียบร้อย โอเค ครับผมสุดท้ายก็คือประกอบแบตเตอรี่กลับไปเหมือนเดิม เล็ง contact พอร์ตแบตให้เรียบร้อยนะครับใส่ไปปุ๊บกด โอเคเรียบร้อยครับการเปลี่ยน solid state แล้วก็ อันนี้คือตัวเก่าแล้วตัวใหม่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อย เป็น solid state ขนาด 2.5 เป็นการอัปเกรดฮาร์ดดิสก์จากเดิมครับเปลี่ยนลูกเลยโอเคเดี๋ยวเรามา test เครื่องกันเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูกันครับ โอเคตอนนี้กดอันแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมเปิดไปดูพร้อมกันทุกคนเลยมันจะเป็นยังไงก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับ เราสตาร์ท อุปกรณ์เรียบร้อยมาดูกันว่าการโคลนฮาร์ดดิสก์ของเราทุกอย่างจะโอเคไหมนะครับ ตอนนี้ Windows เริ่มบูตแล้วนะครับ โอเค ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วมาดูซิว่าเครื่องของเราเนี่ยมันจะตรวจจับพบว่ามันจะเป็น1 เทหรือยังนะครับ เดี๋ยวมาดูเลย ตอนนี้ก็คือยังไม่เห็นอะไรเลย อาจจะต้อง fast forward ภาพหรือเปล่า เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวลอง fast forward กันเลยแล้วกันนะครับ รอคอมติดเนาะ โอเคครับ ตอนนี้คอมก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามากด login เรียบร้อยครับผมทุกอย่าง อยู่ครบเลย มีแสงสะท้อนนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย เดี๋ยวขยับให้แล้วกัน ขยับเข้ามาหน่อย โอเค ชึบ ได้ไหม มีลาย LED ขึ้น LCD สกรีนก็ประมาณนี้ครับ โอเค ลองดูซิ โอ้โห มาหมดทุกอย่างครับ Windows ผมไม่รู้ว่ามัน activate มาด้วยไหม หรือว่าผมต้อง reactivate ใหม่ โอ้โห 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 ขึ้นเต็ม ทุกอย่างเหมือนเดิม น่าจะทุกอย่าง แต่ว่ามี อ๋อ โอเคครับ ก็คือ OneDrive มันหลุดไปบ้าง เรามาดูกันว่า activation นะครับ activate setting มาดูซิว่า Windows เรา activate เลยหรือเปล่านะครับ หรือว่าผมต้องมา activate ใหม่นะครับ เอาละ มาดูกันสักหน่อย โอเค ก็คือ Windows เรา activate เรียบร้อยครับผม ก็คือมันโคลนทุกอย่างมาหมดเลยนะครับ ตามนี้เลย โอเคครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการเปลี่ยน Solid State ในครั้งนี้นะครับ และตอนนี้เราก็ได้ Solid State ขนาดใหญ่ในโน้ตบุ๊กของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ผมรบกวนทุกคนกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าชอบวิดีโอแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ แล้วก็ถ้าอยากติดตามก็กดติดตามกันได้เลยนะครับ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีผมลาไปก่อนนะครับ ผม Supakornmark ลาไปก่อน สวัสดีครับ